ยามชื่นและรื่นสุข อาจเจอทุกข์ บุกโถมถา คลาโศก วิโยคซา สุขหรรษา มารื่นรม ยามทุกข์คลุกเคล้าติด มักหลงผิด จิตขื่นขม อยากสุข ทุกอารมณ์ จึงผูกปม ระทมใน พอสุขรุกเข้าหา จึงโถมถา ผวาใส่ สุขจางร้างราไป ห่อเหี่ยวใจ ไม่ยั่งยืน สุขทุกข์กระตุกคิด ตรองสักนิด จิตได้ตื่น เกิดดับสลับยืน มิอาจขืน ฝืนมายา แปรผัน มันไม่เที่ยง พึงละเลี่ยง แสวงหา หวังคุม จำกลุ้มนา ไม่นำพา หาตามใจ สุขนั้น นั่นก็ทุกข์ หวังฉวยสุข ทุกข์แน่ไซร้ เพียงทุกข์เกิดดับไป ตามปัจจัยลือใยดี ทุกข์นั้นฉันแค่รู้ บ่หดหู่ รู้ถ้วนถี่ แล้ววางว่างทันที อย่ารอรี สตินำ ละพลาดพลั้งฉวยจับ หลงติดกับ ขับตัณหา อุปทานรานบีทา คือมรรคาหานิพพาน